เอ็ม
ฮะ
หาอะไรทำแปลกๆวะ
ทำอะไร
เอาเฮียอะไรมาปาใส่กันก็ได้อะ ไอ้กับดักนางงูเนี่ยกูทิ้งไป ขวาน ขวานปา เจอเฮีย สัตว์ จังหวะ จังหวะ สัตว์กับจังหวะ จังหวะ
อ่า
เป่าทิ้งไปเขาไม่ใช้กันนี้อ่ะ ทำอะไรหอกสปาร์ตา นี่ โอ้สัตว์นี่ อืม อืม สัตว์ นักมวยเหรอ เป็นทหารต้องต่อยให้เป็น อืออือ อือ
อืม
ทำไมขวาน ทำไมทำไมหมัดทำไมหมัดมันมีเสียงแปลกๆวะ
เฮ้ยหมัดเหล็กไงหมัดไม่
อะไร อะไร ไป วัยรุ่นดาวฮูดเขาเล่นกัน เหยียบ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  เหยียบเหยียบ อ้า เหยียบ เหยียบเหยียบ ไอ้สัส
เยี่ย
เหยียบ โอ้ยเหยียบเหลือสิบ เหยียบ
เยี่ยมเยี่ยม
เหยียบ เฮีย
เยี่ยม วายเหลือนิดเดียว
จะเหลือหนึ่งไม่ได้เฮียอะไรวะ ไอ้เกมเฮีย ปาขวานใส่ระเบิดก่อนเลย สปาร์ตา อ่ะ อ่ะ
ตีเล่นอย่างเงี้ยได้
กูปาขวานไอ้สัส